ในสังคมผู้ใหญ่หรือวัยรุ่น ผู้คนก็ต่างใส่หน้ากากเข้าหากัน เพื่อปกปิดความลับที่มีอยู่ แต่ละคนก็มีจุดดำมืดของตนที่ไม่อยากให้เปิดเผยให้ใครรู้ แต่ถ้าหากมีเจ้าฆาตกรร้ายที่ต้องการตามล่าคุณ และเปิดเผยความลับของคุณไปพร้อมกัน คุณจะทำอย่างไร สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า There's Someone Inside Your House ใครอยู่ในบ้าน หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้า เรามาเปิดเรื่องกันที่พ่อหนุ่มแจ็คสันที่เพิ่งกลับบ้านมา แต่กลับไม่เจอใคร จังหวะนั้นเคเลบเพื่อนสนิทได้โทรมา เพื่อนัดแนะเรื่องการแข่งในเย็นวันนี้ แจ็คสันก็บอกว่าไม่ต้องกังวล ยังไงก็ชนะใสๆถ้ามีฉันอยู่ในทีม เรามีเวลาอีกตั้ง4 ชั่วโมง ขอนอนสักงีบเพื่อเตรียมพร้อมร่างกาย แล้วไปเจอกันที่สนามนะ แจ็คสันได้ตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ตอน4 โมง มีแข่งตอน6 โมงยังไงก็ไปทัน และเมื่อเขาหลับไหลตื่นขึ้นมาอีกทีก็พลบค่ำปรากฏว่าสิ่งที่ปลุกเขาตื่นกลับไม่ใช่นาฬิกาที่เขาตั้งปลุกมันเป็นเจ้าไข่นับเวลาถอยหลัง แจ็คสันคลำหาโทรศัพท์ก็ไม่เจอ แต่นี่มันก็ดึกมากแล้ว ต้องรีบเตรียมตัวไปที่สนาม ไม่เช่นนั้นจะลงเล่นไม่ทัน เขารีบเก็บสัมภาระซะเพียบพร้อม แต่เมื่อออกไปหน้าบ้าน รถของเขากลับไม่อยู่ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย จะโทรติดต่อหาใครก็ไม่ได้ โทรศัพท์แม่งไม่รู้อยู่ไหน และเมื่อเขากลับมาในบ้าน ปรากฏว่าเขาเห็นรูปภาพ ถูกวางเอาไว้ที่พื้น และรูปภาพเหล่านั้น มันถูกวางเรียงราย ดิ่งตรงไปที่ห้องเก็บของของเขา แจ็คสันพอรู้ว่ารูปภาพเหล่านี้มันเล่าถึงเหตุการณ์อะไร และเขาก็ไม่อยากให้ใครรับรู้ แจ็คสันเลยหยิบไม้กอล์ฟเพื่อมาเป็นอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นฝีมือใคร เขาจะล้างบางมาให้หมด แจ็คสันไปตามทางจนไปถึงห้องเก็บของ และที่นั่นเอง เขาก็ได้เห็นภาพเหตุการณ์ที่เขาไม่อยากจดจำความลับที่เขาพยายามปกปิด มีให้สังคมรู้มาเนิ่นนาน จังหวะนั้นเองก็มีใบมีดตัดเอ็นไร้ไหวของแจ็คสันทำให้เขาล้มลง และไม่สามารถลุกหนีต่อไปไหน แจ็คสันพยายามอธิบายคนที่ลงมือ วันนี้เป็นเรื่องของชมรม เป็นการรับน้อง ฉันไม่ได้ตั้งใจ ทุกคนก็มีส่วนร่วม แต่ทว่าเจ้าฆาตกรที่ใส่หน้ากากแทบจะไม่ฟังเหตุผลที่แจ็คสันเล่า และทิ่มแทงแจ็คสันจนเขาได้สิ้นชีพไป ทันทีที่แจ็คสันหมดลมหายใจ ความลับของแจ็คสันก็ถูกเผยแพร่ผ่านอินเทอร์เน็ต ส่งตรงไปยังมือถือของทุกคนที่อยู่ในเมือง ซึ่งณตอนนี้ผู้คนส่วนใหญ่ก็อยู่ในสนามแข่ง และเมื่อทุกคนรับรู้ว่าแจ็คสันเคยทำอะไรกับเคเลบ เคเลบก็เป็นผู้ต้องสงสัย เนื่องจากไม่นานนับจากนั้นแจ็คสันถูกค้นพบว่ากลายเป็นศพ เคเลบผู้ที่โดนแจ็คสันซ้อมในวิดีโอที่ทุกคนได้ดู ต่างถูกจับจ้องมองด้วยสายตาของผู้คน แต่ในขณะเกิดเหตุ ทุกคนต่างรู้ดีว่าเคเลบอยู่ในสนาม เขาไม่อาจลงมือได้ ทุกคนเลยตีความตีโพยตีพาย ว่าเคเลบอาจจะจ้างคนไปทำร้ายแจ็คสันก็เป็นได้ นู่นนี่นั่นพูดกันปากต่อปากโดยที่ยังไม่มีหลักฐาน ในวันต่อมาที่โรงเรียน เคเลบก็มาโรงเรียนตามปกติ และวันนี้ก็มีคนจัดซุ้มเพื่อไว้อาลัยกับแจ็คสัน ผู้คนมากมายเสียใจกับการจากไป ของนักกีฬาคนเก่งประจำโรงเรียนเว้นแต่เด็กเนิร์ดกลุ่มหนึ่งที่ไม่ค่อยตีโพยตีพายจากการจากไปของแจ็คสันซึ่งประกอบไปด้วยคามานิยังเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากฮาวายดาซี่ผู้คลั่งไคล้นาซาโรดิโกหนุ่มผมดำจอนเชมและแซคพ่อหนุ่มผมทองรูปหล่อพ่อรวยและคนสุดท้ายคืออลิสที่พวกเขามาพิจารณาและตีความกันว่าใครเข้าข่ายเป็นฆาตกรกันบ้างการวิเคราะห์ผ่านล่วงเลยจนมาถึงมื้อเที่ยงพวกเขาทั้ง5ได้มากินข้าวที่โรงอาหารด้วยกันระหว่างนั้นเองคามานี่ยังก็เห็นว่าเคเลบแทบไม่มีเพื่อนนั่งด้วยเลยชักชวนให้เคเลบมานั่งด้วยกันนั่นก็เพราะว่าคามานี่เข้าใจดีถึงความรู้สึกของคนเปลี่ยวเหงาไร้ซึ่งคนเคียงข้างนั่นก็เพราะว่าด้วยความที่เธอเพิ่งย้ายมาใหม่ถ้าไม่มีกลุ่มเด็กเนิร์ดที่ชวนเข้าแก๊งเธอก็คงเหงาไม่ต่างอะไรกับเคเลบเลยเชื้อเชิญให้เคเลบมานั่งด้วยกันซึ่งในขณะนั้นเองเคที่ประธานโรงเรียนก็ลุกขึ้นยืนบนเก้าอี้กล่าวไว้อาลัยให้กับแจ็คสันและพูดกล่าวสุนทรพจน์เคที่นั้นรักในการแต่งสุนทรพจน์เป็นอย่างมากและไม่ลืมที่จะเชื้อเชิญให้ทุกคนสงบนิ่งโดยไม่สนนิกายเพื่อไว้อาลัยให้กับแจ็คสันและหลังจากนั้นก็นัดแนะว่าไปเจอกันที่โบสถ์เพื่อทำพิธีให้มันสมบูรณ์อีกครั้งในวันเสาร์นี้ใครพร้อมก็ไปด้วยกันนะซึ่งเคที่ในนามประธานนักเรียนก็ทำบทบาทของเธอให้เต็มที่ซึ่งในขณะที่ทุกคนปิดตาไว้อาลัยแต่คามานี่กลับไม่ทำเนื่องจากเธอไม่ใช่คริสต์ด้วยซ้ำซึ่งคามานี่ก็เหลือบตามองดูซิว่าจะมีใครเหมือนเธอหรือเปล่าซึ่งเธอก็เห็นพ่อหนุ่มโอลิเวอร์ไม่ได้สงบนิ่งเหมือนอย่างใครๆทำให้ผิดวิสัยมีพิรุธชอบกลเวลาผ่านล่วงเลยจนมาถึงหลังเลิกเรียนแก๊งเด็กเนิร์ดทั้ง5รีบไปที่รถของแซกเพื่อขอติดรถกลับบ้านแต่เมื่อไปถึงที่รถกลับเจอข้อความถูก paint เอาไว้ด่าทอนามสกุลของแซกว่าแซนฟอร์ด family ห่วยแตกนั่นก็เพราะว่าพ่อของแซกเป็นนายหน้าค้าที่ดินเขารับซื้อที่ดินจากหมู่บ้านไปทั่วเมืองในราคาที่กดขี่ไม่แปลกใจเลยที่คนทั่วเมืองจะไม่ชอบแซกรวมถึงครอบครัวของแซกด้วยแต่ใช่ว่าแซกจะสนไปดูดปุ้นกันเถอะสุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไมชีวิตวัยรุ่นมันก็ต้องเริงร่าแบบนี้แหละจนเวลาดึกดื่นคามานี่ก็กลับมากินข้าวกับยายซึ่งเธออาศัยอยู่กับยายเพียงลำพังและยายของเธอก็มีอาการนอนละเมออย่างหนักมี plan ว่าจะต้องไปรักษาเพราะนานวันอาการละเมอของยายยิ่งเป็นหนักขึ้นทุกทีกินข้าวเสร็จคามานี่ก็กลับมาที่ห้องฟังเพลงเพื่อทำงานในจังหวะนั้นเองก็มีคนส่งข้อความมาซึ่งนั่นคือพ่อหนุ่มโอลิเวอร์พ่อหนุ่มที่เข้าสังคมไม่เก่งและดูเหมือนทั้งสองจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งที่ไม่อาจบอกใครได้เนื่องจากพ่อหนุ่มโอลิเวอร์ไม่ชอบเข้าสังคมเข้าแค่คามานี่คนเดียวก็พอเมื่อคุยกันเสร็จสรรพคามานี่ก็หลับตาเพื่อหลับไหลแต่การนอนหลับของเธอกลับไม่ผาสุกเนื่องจากฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเธอมาเป็นปีมันหวนกลับมาอีกครั้งเปลวไฟที่มอดไหม้ทำให้เธอสะดุ้งตื่นและเมื่อเธอสำรวจบ้านดูแล้วก็พบว่าคุณยายไม่ได้อยู่ที่ห้องน่าจะนอนละเมออีกแล้วเลยต้องลงไปเพื่อตามคุณยายขึ้นมา คุณยายนอนละเมอทำความสะอาดห้องครัวซะเสร็จสรรพและเมื่อเธอเจอคุณยายก็ปลุกคุณยายให้ตื่นจากภวังค์ยายละเมออีกแล้วใช่ไหมคะนั่นเป็นสิ่งที่คามานี่เป็นกังวลยายเธอเป็นหนังเอาทุกที่และแล้วเวลาก็ผ่านพ้นจนมาถึงวันเสาร์วันที่เด็กทั้งโรงเรียนนัดกันเพื่อมาที่โบสถ์ซึ่งงานในเคที่ประธานนักเรียนได้จัดเตรียมทุกอย่างเอาไว้แล้วเพื่อไว้อาลัยให้กับแจ็คสันระหว่างที่เตรียมงานเธอก็พาเพื่อนคนหนึ่งมาด้วยเพื่อมาจัดแจงพื้นที่จัดของไปก็ตะโกนโม้กันไปมาแต่ทว่าจู่ๆเพื่อนคนนั้นกลับหายไปเคที่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งมีข้อความโผล่ขึ้นมาว่าโทษทีมาที่บ้านฉันป่วยเธอจัดการคนเดียวได้ไหมเคที่ก็บอกว่าเธอไม่ต้องโกหกเลยเมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันแท้ๆจะอู้งานก็บอกไม่จำเป็นต้องอ้างมาป่วยเคที่โทรตามเพื่อนน่าแมนไม่ไหวนะเนี่ยทำงานคนเดียวทันใดนั้นเองลำโพงในโบสถ์ก็ดังกึกก้องนั่นเป็นน้ำเสียงของเธอเองเป็นบทความที่เธอเผลออ่านโดยไม่ตั้งใจบทกวีที่ถูกสร้างสรรค์ด้วยสมองอันน้อยนิดของเธอเป็นข้อผิดพลาดที่เธอไม่อยากจดจำและทันใดนั้นเองเจ้าฆาตกรในคราบหน้ากากก็ได้ปรากฏแต่ครั้งนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากหน้ากากที่มันใส่เป็นหน้ากากของเคที่เคที่รีบพูดจาว่าฉันไม่ได้ตั้งใจโพสต์มันไปและตอนที่ฉันโพสต์ก็ไม่ได้ระบุตัวตนไม่มีใครรู้ว่าพอดแคสต์นี้เป็นของฉันแต่ทว่าเจ้าฆาตกรกลับไม่ฟังเธอไล่ฆ่าฟันเธออย่างเลือดเย็นเคที่ได้แต่วิ่งหนีจนเธอไปหลบซ่อนตัวในห้องสารภาพบาปแต่ไม่ว่าจะคลืบคลานไปเยี่ยงไรสุดท้ายก็ไม่อาจรอดพ้นจากภัยร้ายนี้ได้และแล้วเมื่อถึงเวลาที่โบสถ์ต้องเปิดออกผู้คนมากมายก็ได้เห็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวคือศพของเคที่ห้อยตรงเตงอยู่กลางอากาศการลงมือที่อุกอาจโดยฆาตกรที่ยังไม่ทราบสาเหตุทำให้ทุกคนต่างหวาดกลัวตำรวจถึงขั้นประกาศเคอร์ฟิวและออกตามล่าฆาตกรผู้นี้ตัดภาพมาที่คามานี่เธอไม่ได้ไปโบสถ์ด้วยซ้ำเธอยังอยู่บ้านกำลัง search Google ด้วยชื่อของเธอเองนั่นก็เพราะว่าเธออยากตรวจสอบว่าใน Google จะมีความลับของเธอหรือเปล่าเธอ search ว่าคามานี่ยังก็ไม่เจออะไรแต่เมื่อ search คำว่าสมานี่ซันวูชื่อเก่าของเธอความลับของเธอก็ได้เปิดเผยในอินเทอร์เน็ตย่อมมีทุกอย่างที่เราเคยสรรสร้างระหว่างนั้นเองโรดิโก้ก็ได้โทรมาโรดิโก้ได้มาพูดระบายความในใจซึ่งคามานี่ก็พอจะรู้ว่าโรดิโก้อยากโทรไปหาอลิสมากกว่าฉันรู้นะว่านายชอบอลิสอยู่ถ้าวันหนึ่งนายกล้านายก็โทรไปหาเธอซะไม่ต้องให้ฉันเป็นที่ระบายอีกต่อไปคามานี่เป็นคนที่ดูแล take care เพื่อนในกลุ่มอยู่เสมอในวันต่อมานักเรียนทุกคนถูกเชิญมาที่สอนอเพื่อมาให้ปากคำแต่ละคนก็เข้าห้องเรียนตามลำดับระหว่างที่นั่งรอแก๊งเด็กเนิร์ดก็ต่างตีความว่าใครจะเป็นผู้ลงมือและก็เป็นอีกครั้งที่พวกเขาจับจ้องมองไปที่คนคนเดียวนั่นก็คือโอลิเวอร์พ่อหนุ่มรังเกียจสังคมไม่สุงสิงกับใครไม่มีแม้แต่เพื่อนระหว่างนั้นแต่ละคนก็เข้าห้องสอบสวนไปจนมาถึงตาของแซกชุมแพเจ้าหนุ่มหัวทองตำรวจก็บอกว่าพ่อของนายได้ส่งทนายมาเจรจาเอาละนายกลับบ้านได้แซกเป็นลูกคนใหญ่คนโต พ่อของเขามีที่ดินในเมืองนี้มากที่สุดเนื่องจากเป็นนายหน้าค้าที่ดินและเมื่อแซกออกไปจากสน.เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับพ่อตัวเองพ่อที่ไม่เคยรับฟังอะไรเขาเลยแถมยังบ่นด่าเรื่องที่มีกลิ่นควันติดตามตัวและบ่นแซกอีกว่าทำไมไม่ล้างรถซะก็รู้อยู่ว่าคนในเมืองนี้ไม่ชอบแกเหมือนที่ไม่ชอบฉันแต่อย่าปล่อยให้พวกมันรังแกแซกไม่ต่างอะไรกับลูกแง่เมื่อได้อยู่ต่อหน้าพ่อเวลาผ่านล่วงเลยจนการสอบสวนค่อยๆผ่านไปทีละคนจนเหลือ2คนสุดท้ายนั่นก็คือคามานี่กับโอลิเวอร์เจ้าหนุ่มไม่มีเพื่อนเมื่อไม่มีใครอยู่โดยรอบโอลิเวอร์ก็เริ่มทักทายคามานี่ก็เริ่มโต้ตอบเนื่องจากทั้งสองนั้นชอบคอกันอยู่แต่ไม่อยากให้สังคมรู้ว่ากำลังคบหาดูใจกันเมื่อการสัมภาษณ์เสร็จสรรพทั้งสองก็ได้ไปนั่งรถฟังเพลงด้วยกันโอลิเวอร์ไต่ถามว่าต้องการแบบไหนคามานี่ก็โต้ตอบว่าแบบเดิมดีแล้วจนทั้งสองได้มีโอกาสในที่ลับตาได้กอดได้หอมได้จูบบทเพลงรักกำลังจะบรรเลงแต่แล้วในขณะนั้นก็มีวัยรุ่นมากมายเดินผ่านรถพวกเขาไปด้วยความตื่นตระหนกทั้งที่มีประกาศเคอร์ฟิวมันเกิดอะไรขึ้นและเมื่อคามานี่ตรวจสอบในโทรศัพท์ก็รู้ว่าแซกได้ประกาศทำงานปาร์ตี้ที่บ้านมันเป็นปาร์ตี้เปิดเผยความลับด้วยความที่แซกนั้นรวยไม่แปลกใจเลยที่จะดึงดูดวัยรุ่นทุกคนให้ไปที่บ้านเขาซึ่งคามานี่กับโอลิเวอร์ก็ไม่รีรอรีบไปที่บ้านนั้นเหมือนกันบรรยากาศงานปาร์ตี้ในบ้านที่หรูหราเป็นงานปาร์ตี้ที่ปล่อยให้ทุกคนเปิดเผยความลับแซกบอกเงื่อนไขว่าถ้าใครจะเข้างานปาร์ตี้นี้ต้องยอมบอกความลับของตนเองลองคิดดูสิไอ้ฆาตกรมันจะฆ่าคนและเปิดเผยความลับใช่ไหมถ้าเราชิงเปิดเผยความลับซะก่อนล่ะมันก็ทำอะไรเราไม่ได้แต่ละคนก็เริ่มเปิดเผยความลับของตัวเองอย่างเคที่เธอมีเรื่องนึงยังไม่บอกใครคือเธอสมัครเข้านาซาได้แล้วนั่นคือความยินดีที่ทุกคนต่างชื่นชมอลิสเองก็มีความลับเธอได้เปิดเผยว่ากำลังชอบโรดิโกโรดิโกก็บอกว่าฉันก็เหมือนกันเมื่อความลับของทั้งสองได้เปิดออกทำให้ทั้งสองได้เปิดใจเช่นกันทั้งสองต่างปากแข็งไม่ยอมเปิดใจกับความสัมพันธ์นี้และเมื่อได้พูดความรักก็ได้ก่อเกิดอย่าเพิ่งหวานไปเพื่อนแซกเองก็มีความลับเขามีความสิ่งที่จะสอบไม่ผ่านเนื่องจากเกรดเฉลี่ยของเขาต่ำต้อยอาจจะเรียนไม่จบด้วยซ้ำตลอดมาเขาให้พ่อใช้เงินแก้ปัญหากับเกรดที่ตกต่ำของเขาแต่นั่นไม่ใช่ความลับของจริงของเขาความลับของจริงก็คือแซกได้ควักปืนออกมาบอกว่านี่คือสิ่งที่เขาโปรดปรานเขายัดกระบอกปืนใส่ปากและลั่นไกทันใดนั้นก็มีควันพวยพุ่งนั่นเป็นปืนที่ถูกดัดแปลงมาแล้วและแล้วก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของงานแซกได้เรียกทุกคนรวมตัวบอกว่าฉันมีบางสิ่งจะให้ทุกคนดูนั่นก็คือบ้านหลังนี้ถูกประดับประดาไว้ด้วยอุปกรณ์มากมายจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนื่องจากพ่อของฉันเป็นคนคลั่งนาซีทำให้เก็บรวบรวมของพวกนี้และด้วยความที่พ่อไม่ค่อยอยู่บ้านฉันเลยดัดแปลงข้าวของของพ่อให้กลายเป็นเครื่องมือสุดเจ๋งที่ปล่อยควันออกมาเอาเป็นว่าทุกคนต่างเสกสมจากควันที่ฉันสรรสร้างเอาละแยกย้ายกันไป ทุกคนต่างดื่มตามเมากันอย่างเต็มที่ ตัดภาพมาที่โรดิโก้และอลิสหลังจากที่เปิดใจคุยกัน ก็มีโอกาสได้โบ๊ะบ้ากันในห้องลับ โดยที่ไม่สนว่าใครจะกำลังสนุกกันอยู่ เมื่อนำใจกันอย่างเต็มที่ก็แยกย้ายไปหาเพื่อนๆระหว่างนั้นเองโรดิโก้ก็ได้เจอเม็ดยาที่ตกอยู่บนพื้น และมันตกอย่างเรียงรายเป็นเส้นทาง เม็ดยานี้เป็นสิ่งที่โรดิโก้ไม่อยากให้ใครรู้ นี่เป็นความลับดำมืดของเขา และแล้วในขณะนั้นไฟในบ้านก็ได้ดับลง ทุกคนต่างตื่นตระหนกจากข้อความที่ถูกส่งผ่านมือถือ เปิดเผยเรื่องราวของโรดิโก้ว่าเขานั้นติดยาระงับอาการเสี้ยนยา เป็นยาที่ผู้ป่วยบำบัดมักใช้กัน ทันใดนั้นก็มีคนเห็นว่ามีบุคคลใส่หน้ากากโรดิโก้อยู่ในงานนั่นทำให้วัยรุ่นทุกคนวุ่นวายเมื่อรู้ว่าฆาตกรอยู่ในงานนี้ แต่ละคนก็ต่างหนีกระเจิดกระเจิง ไม่สนอะไรเลย ซึ่งโรดิโก้ก็ได้แต่วิ่งหนี เขารู้แล้วว่าฆาตกรกำลังหมายปองเขาอยู่ โรดิโก้เขาไปหลบซ่อนในห้องเสื้อผ้า แต่ฆาตกรก็พยายามเคาะประตูเพื่อบุกเข้ามา โรดิโก้รีบหาทางออก และช่องระบายอากาศเป็นเส้นทางเดียวที่เหลืออยู่ เขารีบปีนป่ายลอดท่อไป ขณะนั้นก็มีมีดทิ่มแทงมาทั่วรอบด้าน โชคดีที่เขายังไม่โดนมัน และปีนป่ายต่อไปจนมาถึงด้านนอก โรดิโก้พยายามจะวิ่งหนี แต่แล้วก็โดนปืนช็อตไฟฟ้ายิงใส่ทำให้ร่างกายไม่สามารถเคลื่อนไหวต่อไปอีกได้ และฆาตกรก็ปาดคอเขาด้วยความเลือดเย็น เมื่อโรดิโก้จากไป เพื่อนในแก๊งที่เหลือก็ต่างโศกเศร้า โดยเฉพาะอลิสเพิ่งได้เปิดใจเป็นแฟนกันแท้ๆ แต่ก็มาต้องจากลาในค่ำคืนเดียวกัน ความโศกเศร้านี้คงไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบได้ ทุกคนต่างไว้อาลัยให้กับโรดิโก้ เพื่อนจะตราตรึงอยู่ในใจพวกเราเสมอ ในเช้าวันต่อมา คามานี่ตื่นมาบนที่นอน โดยมีโอลิเวอร์อยู่เคียงข้าง เธอทำทุกอย่างให้เหมือนปกติ ถึงแม้จะมีคนตาย แต่โรงเรียนก็ยังเปิดอยู่ ตำรวจก็ออกลาดตระเวนอย่างไม่หยุดพัก ถึงแม้จะมาเรียน แต่แก๊งเด็กเนิร์ดแทบไม่สนการเรียนเลย ได้แต่ตีความว่าใครคือฆาตกรคนนั้น และเป็นอีกครั้งที่โอลิเวอร์ถูกหมายปองจากอลิสบอกว่าโอลิเวอร์นี่แหละ มีพิรุธมากที่สุดแล้ว ชุดดำไม่สุงสิงกับใครไม่เข้าสังคม ไม่มีเพื่อน ไม่มีศาสนา เมื่อทุกคนยิ่งสงสัยโอลิเวอร์มากขึ้น คามานี่ก็เริ่มแก้ต่าง ว่าอาจจะไม่ใช่เขาก็เป็นได้ พวกเธออย่าอคติกับเขามากสิ คามานี่ปกป้องโอลิเวอร์อย่างเห็นได้ชัด จนเพื่อนๆเริ่มสงสัย ว่าทำไมต้องปกป้องมัน คามานี่ก็บอก ฉันก็แค่อยากให้โอกาสคน เหมือนที่เธอเคยให้โอกาสฉันตอนที่ฉันย้ายมาใหม่ๆไง โดยความเห็นที่ไม่ลงรอย เพื่อนๆเลยแยกย้ายกันกลับบ้าน เมื่อกลับบ้านมายายก็ย้ำเตือนคามานี่ว่าพรุ่งนี้ยายต้องไปบำบัดอาการนอนละเมอจำได้ใช่ไหม อย่าลืมไปส่งยายล่ะ เมื่อคามานี่ไปส่งยาย เธอก็กลับมาพักผ่อนที่บ้าน และไม่นานโอลิเวอร์ก็ได้ปรากฏตัว มาชวนเธอออกไปลันลาด้วยกัน ไปขับรถวนรถเล่น มองดูโลกที่กว้างใหญ่ และโอลิเวอร์ก็ได้นำพาเธอมาสู่ไร่ข้าวโพด โอลิเวอร์รู้ดีว่าคามานี่ชอบทะเล แต่อยู่ในเมืองนี้จะหาทะเลก็คงลำบาก งั้นเอาทุ่งทะเลข้าวโพดที่แสนกว้างใหญ่นี้แทนละกัน โอลิเวอร์ก็แค่อยากให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ ลืมมันไปให้เหลือเพียงแค่เรา เก็บทุกความสุขให้เหมือนวันสุดท้าย บรรยากาศกำลังโรแมนติก รอบนอกมีแค่สองเรา แต่ขณะนั้นเองก็มีโทรศัพท์ดัง พ่อของโอลิเวอร์ได้โทรมารบกวน คามานี่เลยไปนั่งรอที่บนรถ และในเกะรถนั่นเอง คามานี่ก็บังเอิญเจอกับบางสิ่ง ที่ทำให้เธอต้องหวาดกลัวโอลิเวอร์ นั่นก็คือปืนช็อตไฟฟ้า คามานี่มีอาการร้อนรนอย่างเห็นได้ชัด เมื่อโอลิเวอร์กลับมา เธอก็ขอตัวกลับบ้าน ไม่อยากสานต่ออะไรทั้งนั้น ไปส่งฉันทีเถอะโอลิเวอร์ก็ไม่เข้าใจ ฉันทำผิดอะไรตรงไหนทำไมเธอต้องรีบกลับ โอลิเวอร์ก็ยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคามานี่ แต่คามานี่ก็เลือกที่จะเดินกลับ ไม่สนโอลิเวอร์อีกต่อไป เธอได้เรียกรถแท็กซี่ให้มารับและไปส่งที่บ้าน ทิ้งให้โอลิเวอร์ยังมึนงงว่า what happened อะไรวะเนี่ย คามานี่กลับมานอนพักกายที่บ้าน แต่เธอก็ต้องสะดุ้งตื่นจากเสียงที่ปลุกเธอขึ้นมา มันมีเสียงอยู่ในบ้าน เมื่อเธอออกสำรวจดู เธอก็เห็นกองไฟกำลังลุระอุอยู่ในห้อง เธอไม่อยากไปที่นั่นเลย แต่ยังไงก็ต้องดูเพื่อความแน่ใจ เปลวไฟทำให้เธอหวาดกลัวอดีตที่เธอไม่อยากจดจำ ความลับดำมืดที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ เมื่อเธอเข้าไปในห้องนั้น รอบห้องถูกประดับประดาโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในค่ำคืนอันน่าสลด เธอรู้แล้วตอนนี้ว่าฆาตกรต้องหมายปองเธออยู่แน่ แต่ไม่ทันที่เธอจะตั้งตัว ปืนช็อตไฟฟ้าก็ทำให้ร่างกายของเธอแน่นิ่ง ครั้งนี้มันใส่หน้ากากเป็นรูปหน้าเธอ และมันก็เดินเข้ามา ฉีดน้ำมันใส่เรือนร่างของเธอ พร้อมที่จะจุดไฟเผา แต่ในเสี้ยววินาทีที่มันจะลงมือ ก็มีรถมาจอดหน้าบ้านคามานี่ดึงดูดสายตาให้ฆาตกรมองไปที่มัน คามานี่เลยฉวยโอกาสนั้น ในการผลักเท้ามันจนมันล้มลง ฆาตกรพลาดท่าเสียที่และรีบวิ่งหนีไป นั่นก็เพราะว่าอลิสได้มาที่บ้านของคามานี่ คามานี่รู้ทันทีว่าคนที่ทำคือโอลิเวอร์ โอลิเวอร์เป็นฆาตกร จังหวะนั้นก็มีข้อความโผล่ขึ้นมาในมือถือของอลิส นั่นก็เพราะว่าความลับของคามานี่ได้ถูกประจานไปทั่วโลกโซเชียล แต่คามานี่ก็หมดสติไปด้วยร่างกายที่อ่อนเพลีย เธอตื่นขึ้นมาอีกทีก็อยู่ที่โรงพยาบาล พร้อมกับเพื่อนและยายของเธอ คามานี่รีบบอกว่าคนที่ลงมือคือโอลิเวอร์ ยายก็บอกว่าไม่ต้องกังวล ตำรวจได้ไปจับตัวเขาแล้ว และเรื่องความลับของฉันล่ะ พวกเธอรู้แล้วใช่ไหม เพื่อนๆก็บอกเราเลิกอ่านมันนานแล้ว เราอยากฟังจากปากเธอมากกว่า จะได้รู้ว่าอันไหนเรื่องจริง อันไหนเรื่องโกหก เราเชื่อถ้าเธอเล่า เพื่อนๆพูดอย่างนั้น คุณยายก็ขอตัวออกไปด้านนอก ปล่อยให้วัยรุ่นได้คุยกัน คามานี่ก็ได้เล่าเรื่องราว ในตอนที่เธอยังอยู่ฮาวายที่โรงเรียนเก่าของเธอ เธอเป็นนักกีฬาของโรงเรียนทำให้มีการรับน้องก่อนจะเข้าชมรม รุ่นพี่หลอกให้พวกเธอมึนเมา และยุให้พวกเธอตีกันเองระหว่างรุ่นน้อง มีแต่แอลกอฮอล์ที่ราดอยู่บนเรือนร่าง และสูบฉีดไปทั่วเส้นเลือด คามานี่เพอเรอทะเลาะกับเพื่อน และผลักเพื่อนเข้าสู่กองไฟ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องที่เธอไม่ได้ตั้งใจ เพราะน้ำเมาทำให้เธอขาดสติ เธอลงมือฆ่าเพื่อนคนหนึ่งไป ไม่แปลกใจเลยที่เธอจะย้ายโรงเรียนมาอยู่ที่นี่ เนื่องจากสังคมที่นั่น ไม่ยอมรับในตัวตนของเธอ แล้วเธอก็ไม่อยากเปิดเผยตัวตนนั่น กลัวว่าเพื่อนในแก๊งใหม่จะรับไม่ได้ เพื่อนแต่ละคนก็ปลอบใจ ว่าพวกเราไม่รู้จักเธอในวันนั้นแต่เรารู้จักเธอในวันนี้เธอยังเป็นเพื่อนเราที่อยู่กับเราในยามที่ฉันป่วยอยู่กับเราในช่วงที่ต้องฝ่าฟันเรื่องราวด้วยกันเราไม่รู้หรอกว่าเธอเคยผ่านอะไรมาบ้างและเราก็ไม่สนด้วยเราสนแค่ว่าณตอนนี้ตอนที่เรารู้จักกันตอนที่เราเป็นเพื่อนกันเธอเป็นยังไงมากกว่าซึ่งสิ่งที่เธอเป็นนั่นคือเพื่อนที่ดีของพวกเราเสมอคำกล่าวจากแก๊งเพื่อนทำให้คามานี่มีรอยยิ้มอีกครั้งนี่แหละคือสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ามิตรภาพทั้งหมดต่างโอบกอดกันเป็นการแสดงความรักที่ไม่เคยทำมาก่อนในค่ำคืนนั้นเธอได้แต่สไลด์อัลบั้มทุกค่ำคืนเธอจะดูรูปโอลิเวอร์แต่ครั้งนี้มันแปลกไปเธอกลับดูรูปครอบครัวและได้รับรู้ว่าโอลิเวอร์ถูกจับกุมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัดภาพมาที่พ่อของแซมเจ้าหนุ่มผมทองเจ้าของที่ดินเกิดครึ่งเมืองวันนี้เขาได้จัดงานเทศกาลเก็บเกี่ยวใบไม้ร่วงที่มีอยู่ทุกปีและเรียนเชิญให้ทุกคนเข้ามาถึงแม้ตำรวจจะมีไม่มากพอแต่เขารวยพอที่จะจ้างหน่วยรักษาความปลอดภัยรับรองว่าที่นี่ปลอดภัยไม่มีฆาตกรเด็ดขาดเอาเป็นว่าทุกคนต้องมา enjoy กันนะครับงานนี้ถูกเผยแพร่ไปทั่วเมืองเด็กๆและวัยรุ่นก็ต่างมาสนุกสนานในเขาวงกตข้าวโพดแต่ด้วยความที่คามานี่มาช้าทำให้เธอตกรถและไม่ทันจะไปรถโรงเรียนเลยต้องรอให้เพื่อนมารับแทนในจังหวะนั้นเองเธอก็ได้เห็นว่าโอลิเวอร์ขับรถมาด้วยความหวาดกลัวโอลิเวอร์เธอเลยวิ่งหนีเข้าไปในโรงเรียนและในโรงเรียนนั่นเองก็ยังมีเด็กอีกคนอยู่นั่นก็คือเคเลบเคเลบรีบเข้ามาช่วยเหลือเธอคามานี่โอบกอดเคเลบด้วยความหวาดกลัวแต่ในจังหวะนั้นเองก็มีมีดมาทิ่มแทงตัวเคเลบเคเลบถูกฆ่าตายทั้งที่อยู่ในอ้อมกอดของเธอและคนร้ายก็ยื่นมีดมาให้เธอคามานี่หวาดกลัวมากจนทำอะไรไม่ถูกรู้ตัวอีกทีมีดเล่มนั้นก็อยู่ในมือเธอแล้วโชคดีที่มีคนมาช่วยเหลือจากด้านหลังทำให้คนร้ายรีบวิ่งหนีไปซึ่งคนที่มานั้นก็คือโอลิเวอร์แท้จริงแล้วโอลิเวอร์ผู้นี้ไม่ใช่ฆาตกรแต่อย่างใดเขาถูกปล่อยตัวเนื่องจากตำรวจวินิจฉัยเลยว่าเขานั้นบริสุทธิ์มาคานี่ได้แต่เมื่อลอยตรงหน้าเคเลบกำลังนอนตายและใครกันที่เป็นฆาตกรตัดภาพมาที่เทศกาลเก็บเกี่ยวตอนนี้พ่อหนุ่มใส่หน้ากากกำลังเดินเตร่อยู่ที่นี่เขากำลังลงมือแผดเผาไร่ข้าวโพดนี้ให้มอดไหม้ซึ่งคามานี่ก็พอรู้ดีว่าคนในเมืองอยู่ที่นั่นกันหมดถ้ามันจะลงมือก็ต้องไปที่นั่นคามานี่กับแก๊งเพื่อนหลังจากที่ส่งเคเลบเข้าสู่โรงพยาบาลพวกเขาก็รีบไปที่นั่นเนื่องจากเป็นห่วงแซมเพื่อนในแก๊งอีกคนที่ยังไม่รู้อิโนอิเน่แต่แม้ว่าจะติดต่อแซมยังไงก็ติดต่อไม่ได้คามานี่เป็นห่วงแซมมากเนื่องจากเมื่อกี้คนร้ายมันใส่หน้ากากหน้าพ่อของแซมแสดงว่าเหยื่อรายต่อไปนั่นก็คือพ่อของแซมเป็นแน่แท้แต่เมื่อพวกเขาไปถึงที่นั่นไร่ข้าวโพดก็มอดไหม้ผู้คนกำลังติดอยู่ในเขาวงกตและเปลวเพลิงที่ค่อยๆแผดเผาคามานี่ได้ปิ๊งไอเดียที่จะพาทุกคนออกมาโดยการเปิดเส้นทางเหยียบคันเร่งพุ่งทะยานเข้าไป ทำให้คนติดอยู่ด้านในเห็นซึ่งทางออก ทุกครั้งที่เห็นเปลวไฟแผดเผา คามานี่ก็เห็นย้อนถึงอดีต วันวานที่เธอไม่อยากจดจำแต่ยังไงเธอก็ต้องตั้งสติเพื่อไปช่วยเหลือแซม เพื่อในรถได้แยกกันเป็นคู่ โดยคามานี่ไปกับโอลิเวอร์เพื่อตามหาตัวแซม ส่วนอลิสและดาซี่ก็ไปตามทุกคนออกมา ไม่เช่นนั้นจะโดนเผากันหมด ซึ่งระหว่างนั้นก็มีเด็กวัยรุ่นและผู้เข้าร่วมงานออกมาตามเส้นทางที่พวกเขาได้สรรสร้าง คามานี่และโอลิเวอร์เดินไปสำรวจจนไปเจอกับคนร้ายที่กำลังประจันหน้ากับพ่อของแซกทันใดนั้น คนร้ายก็จ้วงแทงพ่อของแซกฆ่ามันอย่างเลือดเย็น และแล้วคนร้ายก็ได้เปิดเผยใบหน้า โอ้ยคามานี่ แม่งเอ๋ยไม่รู้จะมาตอนนี้ทำไม รู้ไหม ฉันคิดประโยคตอนพูดกับพ่อตอนที่ฉันจะลงมือว่ายังไง แต่ตอนนี้ถ้าพูดไป พ่อก็ตายไปแล้ว แล้วมันจะใส่ใจตรงไหนวะ เพราะเธอแหละมาขัดจังหวะทำให้ฉันต้องรีบลงมือ นั่นคือแซกคนที่ฆ่าพ่อตัวเองต่อหน้าต่อตาของคามานี่แซกไม่พอใจมากที่คามานี่มาขัดจังหวะเขาวางแผนฆ่าพ่อมานานนม การเป็นลูกของพ่อมันลำบากมากสำหรับเขา ต้องอยู่ภายใต้ความกดดัน เนื่องจากพ่อของเขาเป็นนายหน้าซื้อที่ดินที่กดราคาคนซื้อมากมาย แต่คนในเมืองก็ยังขายให้กับเขา คนในเมืองเกือบครึ่งเกลียดพ่อของแซกและลามมาเกลียดเขาด้วย แซกที่กำลังเสียสติคลุ้มคลั่ง โอลิเวอร์รีบคว้าปืนช็อตไฟฟ้าเพื่อยิงแซกแต่เขาลืมปลด safety ทำให้ลูกไม่ออก จังหวะนั้นเองแซกก็ได้จ้วงแทงโอลิเวอร์ แซกได้พูดระบายความเกลียดชัง เขาเป็นคนที่ดีที่สุด แต่ก็ไม่มีใครเข้าใจ คนในเมืองก็มองเขาอย่างอคติพ่อก็ไม่รักเพื่อนก็ไม่เหลียวแล แต่ไม่เป็นไรทั้งงานนี้จบลง แซกก็จะเป็นอิสระ โดยที่ไม่มีใครมาผูกมัด เนื่องจากเขาวางแผนไว้ว่า ให้โยนความผิดบาปทุกอย่างให้กับคามานี่ เด็กน้อยผู้เคยฆ่าคนด้วยไฟ ไม่แปลกใจเลยที่แซกยื่นมีดให้กับคามานี่นั่นก็เพราะว่าให้เธอจับมีดนี้เอาไว้จะได้มีรอยนิ้วมือ และโบยความผิดให้กับเธอ รวมถึงทุ่งข้าวโพดที่มอดไหม้มันก็เหมือนเรื่องราวของเธอที่เคยฆ่าคนด้วยไฟ ในขณะที่แซกกำลังพล่ามให้คามานี่ฟัง เขาก็ไม่ทันระวัง โอลิเวอร์ที่ยังมีเรี่ยวแรงเลยใช้โอกาสนั้นปลด safety และยิงปืนช็อตไฟฟ้าใส่เขา และคามานี่ก็ใช้โอกาสนั้นจ้วงแทงไปที่ร่างของแซกคิดว่านายเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่าง จะทำให้นายพิเศษกว่าคนอื่นหรือไง นี่มันตะกะบ้าบอคอแตกอะไรของนายเนี่ย นายควรดีใจที่มีชีวิตอยู่ ถึงแม้ชีวิตมันจะเหลวเปลวหรืออัปรีมากแค่ไหน นายก็ไม่ควรฆ่าใคร เพราะทุกชีวิตมีคุณค่าเข้าใจไหม และแล้วแซกก็ถูกปลิดชีวิตณตรงนั้น คามานี่รีบมาดูแลโอลิเวอร์ที่มีบาดแผล และแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็นำพาพวกเขาให้รอดพ้นค่ำคืนที่เลวร้าย จากเพื่อนรักที่หักเหลี่ยมโหด พยายามล้างผลาญทุกสิ่งที่อยู่รอบข้าง คนที่ไว้ใจ กลับกลายเป็นคนที่มาจ้วงแทงเราจากด้านหลัง คงจะเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากที่สุดแล้ว และแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 4.8 เต็ม 10 คะแนน เช่นเคย หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย